ดูลิงมากินกล้วยนะคะ ดูลิงมากินกล้วย ดู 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 ดู
เป็นคอพอกแน่เลย
<laughs> เป็นเบาหวาน เป็นเบาหวานมึงอะ มึงจะได้กินเยอะแล้วมึงจะเป็นเบาหวานนะลิงนะ โอ้ ดูหำมันบักใหญ่
หำใหญ่
<laughs> ดูสิ น้องเฟิร์สยังพูดเลยนะ น้องเฟิร์สนะ
มันฉี่ยังไงอะ หำมันใหญ่อะ
เออ มันฉี่ยังไง ถามมันดิ มันฉี่ยังไง
บ่ฮอดมือฮอดตีน อันนั้นมันเล็กล้วนๆ เลย
มันฮ้อน แต่ว่ามันชินไง
ดูมัน ดูมันดูมัน
เพราะว่ามือตีนเฮาเนี่ยเหมือนพระธุดงค์อะ เพิ่นก็บ่ได้ใส่เกิบ เพิ่นก็ย่างได้
เห็นลิงไหม เห็นลิงไหม เราเอากล้วยไว้ในรถ เขาก็รู้แล้วว่าเราเอามาให้ลิง แต่เราไม่ได้ไปแจกไง มันมาเอาเอง
โอ้ บอกมันกิน
โอ้ย ทิ้งแล้ว กินครึ่งหวีทิ้งแล้ว อ๋อ ดูสิ เอามาเอาใหม่ละ
หาเห็บพร้อม กินพร้อม
ไข่งาน ไข่งาน
ไข่ตำขาไว้
มาแล้ว มาแล้ว ดูมัน ดูมัน ดูมันมาเอากล้วย ดูมัน
แล้วมันเป็นอย่างอยู่ตรงเนี้ย ตรงคอเต็มเลย
กล้วย
กล้วยเหรอ
เออ มันยัดกล้วย
เข้าไป
มันยัดกล้วยใส่ไว้ มันเอาเสื่องไว้กินไง
มันเนี่ย
ดูลิง ดูลิง
เขาได้หมด
ดูเขามาเอากล้วย เราขึ้นไปไหว้เสด็จเตี่ยบนยอดเขานะคะ เราเอากล้วยมาไว้ในกระบะ เขามาเอากล้วยไปกินนะคะ ดูสิ
พูดว่าเป็นคอ
ดูสิ
โอ้ นี่แหละคอพอกย้อนกล้วยนี่แหละ
เหนียงเอ้ย
อิ่มเลย อิ่มเลยนะหนู อิ่มเลยนะหนูนะ อิ่มเลยนะ
เหนียงออก
แล้วไม่ยอมหนีจากรถด้วยนะ นั่งอยู่ในรถเลยค่ะ ตัวนี้นั่งอยู่ในรถเลย นั่งเฝ้ารถเลย เห็นไหมเพื่อนๆ เห็นไหม
อย่ามาเสาร์อาทิตย์บัด
<laughs>
มาได้มานั่งถ่ากัน
เห็นไหมคะ ดูเขากินกล้วยน่าอร่อยจังเลย <laughs> กินกล้วยนะ ลิงกินกล้วย เคยเห็นไหมคะ
โอ้ เราไม่ได้ ลงรถนะแม่เอ้ย
เราไม่ได้แจกเขานะคะ แต่เขามาเอาเอง
แต่เราก็ซื้อมาให้เขา
เราซื้อมาให้เขากินค่ะ แล้วก็แล่ออกเป็นลูกๆ ไม่ให้มันเอาไปได้เยอะ <laughs> ไม่งั้นมันจะอุ้มไปทั้งหวี <laughs> ดูมันกิน สองลูกมันก็อิ่มแล้วไหมล่ะ ไอ้นี่หมดไปสามลูกแล้วนะ ยังไม่อิ่มอีกเหรอ โอ้ ไอ้นี่กินเยอะจริงๆ เลย มันอยู่ข้างนอกกระบะเราเลยถ่ายได้เนาะ อยู่ข้างนอกเราก็คงไม่กล้าถ่ายมันขนาดนี้ <laughs> ดูมัน ดูมัน ดูลิงกิน เฮ้ย ไม่ใช่มันลงมาอีกแล้วเหรอ
มันบอกว่าทำไมลิงมัน ทำไมอาหารมันเยอะจังเลย มันบอกมันจะกินให้หมดเลย
กินไม่หมดหรอก ยายเอามาเยอะ มันกินไม่หมด
มันอ้วน
ดูมันใส่ไว้ใต้คางมันเนี่ย ลูกหนึ่ง
เป็นคอพอก
ไอ้อยู่ข้างล่างก็อิ่มแล้วมั้ง ไม่ขึ้นมาเอาแล้วนะ น่ะทิ้งเลย กินครึ่งลูกเอาทิ้งไอ้สัตว์
อ๋อ ยาย
นั่นน่ะ ไปหาเอาใหม่อีกแล้วน้องเฟิร์ส ดูมัน ไปหาเอาใหม่ ดูมันไปรื้อเอาตัวไหนที่ นั่นน่ะ โอ้โห ทั้ง
มัน
ไปแล้ว ไปแล้ว ปากคาบไปด้วย มันน่ะจะอยู่ข้างล่างอะ
มันอยู่ข้างล่างรถ
เออ นั่น อีนี่ ตัวนี้กำลังจะขึ้นมาเนี่ย นี่กำลังย่องแล้ว ย่องแล้ว ขึ้นมา